อ๋อ งูสิงวะ
งูเห่าครับ งูเห่า งูเห่าครับ
งูเห่า งูเห่า
สิงนี่หว่า
กีบเลยลูก
เปิดประตูมันบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว เปิด
ต้องเอาไฟส่องแหละ ต้องไฟส่องอะ หลวงผมมา
เอาเปิดแล้วไอ้กีบนะ
หัวมันอยู่ไหนเตอร์
หัวอยู่นี่เนาะ
อยู่ข้างในครับ
หัวอยู่นี่ หัวอยู่นี่
ต้องเอาไฟส่อง ผมมาหัน เฮ้ย
เอานะ เอาเลย หนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออ นั่น นั่น
ใส่มือปะ ไอ้กีบเอาเปิดนะ
มันอยู่นี่ มันอยู่
ลงถ่ายรูปลง
โทรศัพท์เดี๋ยวมา ลูกโทรศัพท์มานะ
ว่าไอ้เปิดเอาวง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่นพิษแล้ว
เสียงมันพ่นพิษนั่นแหละ
ต้องอยู่
ต้องแง้มนักนะ
เอ้า เข้าไปตางในเปิ้นวะ
เออ
เข้าทางนู้นได้ไหมครับ
เข้าไปตรงนู้น
ไล่
ได้ไหม
ไล่เออ ข้างนอกมันล็อกใช่ไหมพี่
มันล็อกทางในครับ
ล็อกข้างในครับ
เดี๋ยว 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 กลับมา
มันล็อกข้างในเหรอ โอ้โห ตัวงูเห่า
งูเห่าครับพี่
งูเห่าเหรอ
เดี๋ยวพี่เปิดประตูด้านโน้นให้เอาไหม
ถ้าเปิดด้านโน้นได้ก็จะจับข้างหลังครับ
ตัวมันเริ่มเลย งูเห่า
ไหน ไหน ไหนอ่ะ
มันแผ่นั่นเนี่ยเลย
งูเห่า
พ่อพ่นพิษเลยเนี่ย
มันแผ่อะ
เอามันไปล็อกตรงไหนไม่รู้วะ
ไหน เอ๋อยู่ไหนอ่ะ
ขนมันพ่นใส่แล้วนะ มันเข้าตรงคุณได้แล้วนะ
ได้ ได้
ได้ไหม
ไหน ไหนอ่ะ
เข้าฝั่งนู้นได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเปิดประตูให้
มันพ่นพิษ อะไรวะ ตกใจกับเขาที่นั่น
เออ เชื่อ
เข้าได้ไหม
ไปเลย ไปเลย
งูเห่าอะ
เอาไว้งูเห่า งูเห่า
อ๋อ มันมีหลง เดี๋ยวหลง
เออ ชูคอเลยเหรอ
ลูก หนู หนูอย่าเสียงดัง เดี๋ยวคนเขาจะไม่มีสมาธิ เขาตกใจเพราะงูเห่ามันฉกเลยนะ
ฉกจริงเลยเหรอ
ใช่ ฉกแล้ว
ไหน ไหน จับไฟฉายดิ เฮ้ย เฮ้ย สนใจ สนใจแล้วมามีดู มันก็ตัวแดงไงตัวอย่าง
ก็ก่อยเด้อ
เฮ้ย เฮ้ย มันชูคอแล้วว่ะ เพียง
ก็ก่อยเนอะ
อยู่ในห้องเลยหรืออยู่ข้างนอก
เดี๋ยวนะ
อ๋องู
เฮ้ย
ข้างในห้องใช่ไหม
หนูอย่าเสียงดัง
เอาใหญ่หน่อยได้เหรอครับใหญ่หน่อยได้เหรอ
พี่ด้าดูวีว่าด้วยนะ
ไหนไหนไหน มาไหนมา
เขาจะไม่มีสมาธิ
เฮ้ย
สูงแล้วสูงแล้วเอาหันกีบเลยเอาหันกีบเลยเอาไม้นั่นกีบอะ
เอาข้อขาไว้เลยก่อนข้อขา
เอาไม้กีบผมกีบ
ลงไปเลยก่อนเอา ไปดู
เอาเลยเอาขากีบเลย
กินไปอ่ะกินไปอ่ะเดี๋ยวมันกินหนัง เฮ้ยกินเออนะครับจะเอาไปแล้ว
กีบหรือยัง
เอาไปนะ
มานี่
ครับ อยู่ตรงนี้ดีกว่า
มาก็ให้หรอ
โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ไหมครับ ขอโทษทีนะ อย่างนี้เอ็นมาอะไรอ่ะ มาจากภูเขาใช่ปะ เคยยินได้จะกินหมาล่า จะเป็นหมาล่า แต่เหี่ยววิ่งเฉย